ครับก่อนผมจะเปลี่ยนแบตเนี่ยผมก็เดี๋ยวมาเช็คไฟมันก่อน ว่ามันชาร์จเท่าไหร่นะ ไฟนี่ชาร์จเท่าไหร่ ผมก็จะ ใส่อุปกรณ์ นี่ครับ โอมิเตอร์นี่แหละโอมิเตอร์นี่แหละ ครับสวัสดีครับครับในคลิปนี้กับว่าเมืองอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับรถ Mazda Sky Active ปี สิบแปด นะครับผม Mazda Sky Active คันนี้ก็ มีปัญหาครับนี่เลยครับ ไอรูป i stop นี่แหละมันขึ้นนะครับผม ปัญหามัน ผู้ใดใช้รถรุ่นนี้ก็รับรองว่าถึงมีปัญหาในแบบนี้อยู่แล้วนะ ในกรณีแบบเนี้ยไฟแบบเนี้ยขึ้นนะครับเนี่ยสองเห็นมั้เนี่ยไฟเหลืองๆสองอันเนี่ยครับมันขึ้นมานะครับ อันนี้แหละก็คือว่ามันเขาแจ้งเตือนในเรื่องประเภทพวก การรถยนต์เนี่ยมันบอบอสตาร์ทเองอะนะที่มันกระพริบอยู่นะอีกอันหนึงก็คืออาจจะเป็นแจ้งเตือนในเรื่อง อ่าจำพวกแบตเตอรี่มันบ่ดีนะมั้ง ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหามันจะขึ้นมาแบบนี้นะ น่าจะเป็นเรื่องข้าวป่าที่มันเสียแหละแปะประมาณนั้น ไอ้อัน อีกอันสีหนึ่งอะ ไอ้สี สีเหลืองอันแรกอะนะอันที่สองที่มันกระพริบอยู่เนี่ยก็คือประมาณว่า มีปัญหาในเรื่องการรถจอดรถหยังเนี่ยมันบ่มันคือว่ามันบ่มีการ มันจะบ่สตาร์ทเองบ่ดับเองนะครับ คือว่าจุดเนี่ยมันจะใช้งานกันใช้กันบ่ได้อะเนาะ แค่นั้นเองนะครับ ที่มันแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ย ที่ผมเข้าใจนะ ผู้ใดเข้าใจได้ก็ อธิบายให้ในเด้อครับ แล้วผมเข้าใจแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าไฟสองสองอันขึ้นมานี่ก็คือรถนี่สิบ่มีการ อ่า ดับเองติดเองได้นะ อ่า สองอันขึ้นมาเนี่ย แต่รถนี่สามารถสตาร์ทได้ปกตินะ รถนี่สามารถสตาร์ทได้ปกติถ้าว่ารวมๆคร่าวๆก็คือข้าวป่าเขามีปัญหานะครับ ข้าวป่าเขาบอกเก็บไฟนะครับข้าวป่าตัวบรรจุไฟอ่ะมันบอกเก็บไฟนะครับ ว่ารวมๆก็ได้ กรณีแบบนี้นะครับ กรณีแบบนี้ที่ผมจะแก้ไขนะ ก็คือ ก่อนอื่นอ่ะไปเช็คไฟก่อน ว่าไฟนี่ชาร์จปกติบ่นะครับ มันจะมีปัญหาถ้าเกิดมันมีขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะมีในการการชาร์จไฟพร้อมนะ การชาร์จไฟไฟนี่สีชาร์จบ่ บ่ได้อ่าบ่ได้ดีเท่าที่ควรนะมันมันอาจจะชาร์จไฟบ่บ่บ่แห้งอะนะ มันจะไปอิงกับกล้องการชาร์จประมวลผลในเรื่องการชาร์จด้วยนะ อันเนี้ยบ่เข้าใจกันก็เจ้าเฮ็ดมาแบบซับซ้อนเหลือเกินนะครับ สร้างมันว่าผมก็พยายามเข้าใจกับมันอยู่นะครับผมจะบอกในในอ่านกรณีที่ผมเฮ็ดผ่านมาหลายขั้นแล้วนะ เออบ่แม่นขั้นนี้ขั้นเดียวนะครับผมก็ผ่านมาหลายขั้นแหละ ก็แก้ไขโดยที่แบบว่า บ่ให้มีปัญหาการใช้งานในเกียรติในการอ่าใช้รถอ่ะ บ่มีปัญหานะครับบ่ให้มีปัญหา อ่า แต่ว่านี่มันเป็นอ่า เนี่ยเขาเอิ้นหยังก่อน อ่า นั่นเสริม เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็น อ่าฟังก์ชันเสริมนะครับแต่หังบอดีอ่ะถือว่าบอดีเฮ็ดให้คนขับรถได้ตกใจนะครับถามว่ารถสิห้างบ่บ่ห้างดอกครับใช้งานได้ปกติขอให้มีน้ำมันเต็มถัง ขี่ไปใส่หัวแซ่ได้เบิดครับผมแม่นไฟสองอันนี้กระพริบนะครับ เออ เต็มที่ถ้าเกิดเหตุหายก็ได้ไฟสองอันก็คือเฮาแก้ไขในหน้าปัดนะครับบ่ให้มันเห็นแค่นั้นเองนะครับบ่ให้มันเห็นไฟเนี่ยบ่เห็นถ้าเห็นให้เฮาตกใจนะ นะครับ ถ้าเกิดเฮาบ่แก้ไขในหน้าในระบบไฟมันหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเห็นกับพี่ตรงที่แหละ กรณีที่บ่เห็นไฟก็มีแต่แก้ไขในหน้าปัดเท่านั้นแหละครับ สิไปแก้ไขในกล่องบ่ให้มันกระพริบบ่ให้มันดับเลยนี่บ่ได้หรอก เพราะว่าในระบบก็เฮ็ดมาแบบนี้นะครับ มันก็เลยกลายต้องเป็นแบบนี้ที่ผมเข้าใจนะครับผู้ใดเข้าใจไปก็เม่นบอกผมด้วยนะครับผม ผมเข้าใจแบบนี้นะครับ แล้วรถรุ่นนี้ผมก็แก้ไขมาหลายขั้นแล้วล่ะ นะครับแต่ว่ามีปัญหานะครับการใช้งานในปกติคือเก่านะครับ ในเรื่องหลักๆก็คือในเรื่องเครื่องยนต์แค่นั้นเองที่มันอ่าให้รถคันนี้แล่นผ้าแล่นผ้าไปผ้ามานะครับ แล้วก็การชาร์จไฟเขาก็ค่อยดูแลบ้าง ว่ามันชาร์จปกติบ่ถ้าเขาดึกถึงดึงดึงปลั๊กอันนั้นออก <clears throat> มันนี่มีปลั๊กตัวหนึ่งเสียบอยู่บนหม่องข้าวปลาเนี่ยเขาดึงออกเนี่ยการชาร์จมันก็สิปกติอยู่ดอกนะครับ ที่ผมเฮ็ดที่ผมเฮ็ดมานะก็บ่มีปัญหานะ อ่ะก่อนอื่นเนี่ย ผมจะ อ่าถ้าเฮาบ่บ่ทันอัน บ่ทันอิหยังเฮาก็เต็มที่นะเฮาเดี๋ยวเปลี่ยนแบตมันก่อนนะครับ อ่าหลักๆแล้วมันก็จะมีเรื่องในเรื่องกันมันที่อิงในเรื่องแบตเตอรี่พร้อมนะครับแบตเตอรี่ถ้าบ่ดีเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานมาโดนแล้วนะครับ มันก็สิขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นเฮาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าว่าว่า อ่าข้าวปลาเฮาเสียนะครับ เออถ้าเฮาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วนี่ มันยังเป็นแบบนี้อยู่ โอเคครับช่างมันขี่ปกติขี่ได้ปกตินะครับ เอ่อช่างมันปล่อยมันไปนะครับ เต็มที่เฮาก็ไปดึงปลั๊กปลั๊กอยู่หม่องข้าวป่าออกนะครับ เพื่อ ให้ระบบการชาร์จของมันอ่ะ อ่าการชาร์จอ่าชาร์จแบตเตอรี่อ่ะปกตินะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะจัดการแก้ไขในเรื่อง แบตเตอรี่ก่อนนะครับ อันนี้มันแบตเตอรี่เก่า เดี๋ยวผมจะหาแบตเตอรี่ใหม่มาใส่นะครับ ครับก่อนผมจะเปลี่ยนแบตเนี่ยผมก็เดี๋ยวมาเช็คไฟมันก่อน ว่ามันชาร์จเท่าไหร่นะ ไฟนี่ชาร์จเท่าไหร่ ผมก็จะ ใส่อุปกรณ์ นี่ครับ โอห์มมิเตอร์นี่แหละโอห์มมิเตอร์นี่แหละ ปรับไปย่านโวลต์นะครับ ปรับไปยี่สิบ ว่ามันชาร์จตัวใดนะเปิดแอร์เรียบร้อยแต่ว่าบ่ได้เปิดไฟดอกนะ เอากระเบื้องเอาคร่าวๆแล้วกันไม่ต้องปีขนาดนั้นก็ได้นะครับ นี่ละ สิบสี่ สิบสี่นี่ชาร์จสิบสี่นี่ สิบสี่นี่นี่ก็โอเคนะครับถือว่าชาร์จปกติ ถือว่าชาร์จปกตินะครับรถเฮาเนี่ยชาร์จปกติอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เขาก็เขาก็จะเปลี่ยนแบตเลยนะครับ รถเฮาชาร์จปกติอยู่ทีนี้เขาก็จะเปลี่ยนแบตเลยนะครับ ถ้าชาร์จชาร์จประมาณนี้ผมมีปัญหานะครับขี่ได้ไปฮอด ฮอดรอบโลกอ่ะขอจะมีเงินเติมน้ำมันนะครับ แต่ในการชาร์จของเขาเป็นแบบนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับเปลี่ยนแบตใส่ได้เลยนะครับผม มันจะมีบางขั้นที่มันชาร์จมาถึงสิบสี่นะครับถ้าชาร์จมาถึงสิบสี่นี่ ชาร์จเอ่อประมาณสิบสองนิดๆเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องการชาร์จแบตไฟมักที่เบิดนะครับที่ผมเห็นนะนะ อ่าแต่ว่าขั้นนี้เนี่ยชาร์จปกติชาร์จชาร์จอยู่สิบสี่เนี่ยแสดงว่าใส่ได้ครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมเอาเปลี่ยนแบตก็ใส่ได้คือเก่า แม้ถ้าไฟสองตัวนั่นคืนก็ใส่ได้คือเก่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ที่ไปลบไปรีเซ็ตมัน ว่ามันจะหายบ่นะครับไฟสองตัวเนี่ยนะครับ อ่ะเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเป็นแบตอันนี้แบตลูกไม้นะครับ นี่แบตลูกเก่า นี่แบตลูกเก่า ลูกไม้นะครับ แบตลูกไม้นี่ ผมก็บ่ได้บ่ได้อัดไฟเนาะ ถอดจากกล่องมาใส่เลยนะครับผมไฟก็มีอยู่ประมาณนี้สิบสอง สิบสองจุดสองนะครับก็ถือว่ามีนะครับ เป็นแบตใหม่ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเบิ่ง ว่าไฟจะชาร์จเท่าไหร่นะครับ ในกรณีขั้นนี้ก็คือ ข้าวป่าอาจจะไม่ได้เสียนะครับ อ่า อันนี้จริงอ่ะถ้าเกิดมันบ่ดับเขาก็ต้องมารีเซ็ตแบตว่าเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะ แต่อันนี้มันก็อาจสิ ไม่ได้รีเซ็ตอะนะ การรีเซ็ตมันก็สิมีใน YouTube อยู่นะครับการรีเซ็ตก็ได้ มันก็สิมีใน YouTube อยู่รีเซ็ตพวกแบตเตอรี่ใหม่อ่ะ ก็หาเบิ่งได้นะครับใน YouTube ช่องอื่นๆก็มีอยู่ก็เจ้าเฮ็ดไว้อยู่นะครับผม การรีเซ็ตแบตเตอรี่เวลาเขาเปลี่ยนแล้วบางทีมันบ่หายเนาะ เอาเบิ่งด้านนอกกันนะครับ ด้านนอกเนี่ยผมก็ไม่เบิ่งอาการชาร์จไฟก็โอเคครับผม อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ในเกณฑ์ที่แบบว่าสิบสี่นะครับ ไม่มีปัญหาอย่างครับใส่ได้ยาวๆถ้าเกิดผู้ใดเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็อย่าลืมมาเช็คอ่าตัวนี้นำนะครับ ถ้าเฮาอ่ามีเครื่องมือแบบนี้ติดรถไว้ก็ดีนะครับเนี่ย ซื้อไว้รถสองร้อยกว่าบาทนะครับเอาไว้ติดรถ ผู้ใดมีรถใส่ก็คือเอาตัวนี้มีมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเอาไว้เช็คพวกฟิวขาดนะครับเฮาจะได้เช็คได้เองนะครับวิอ่าเช็คว่าฟิวขาดแบบใดเอ่อจังไดล่ะตรงใดขาดตัวใดบ่มีปัญหาตัวใดไฟมาบ่มาเฮาก็ติดไว้ในรถเฮาอ่ะโอเคครับถือว่าเป็นเครื่องมืออันนึงเอ่อว่าถ้าดูแลรถเฮานะครับซื้อไว้รถสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาท การที่เฮาผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับการที่เฮาที่ยกเลิกพวกข้าวป่านะข้าวป่ามันอยู่หม่องนี้ มันอยู่มุมนี้นะข้าวป่าอยู่ตรงนี้นะข้าวป่ามันอยู่ตรงนี้เฮาสิเห็นนะ ข้าวป่ามันที่อยู่อยู่มุมนี้แหละเวลาถอดต้องถอดไฟตาถอด ข้างหน้าออกนะครับข้าวป่า การผู้ใดยกเลิกข้าวป่านะครับมันยกเลิกเนี้ยยกเลิกยากนะครับ เนี่ยสายเนี่ยมันนี่มาจากไหนเลยเนี่ยเห็นป่ะไดชาร์จนะครับตัวไดชาร์จนี่เส้นนี้นะครับนี่ เห็นป่ะนี่เส้นนี้นะครับ นี่นะครับมันจะไล่ลงท้องไล่เห็นป่ะไล่ไล่ไล่มาข้างล่างเห็นป่ะครับสายสายไฟเนี่ยมันจะไล่มาที่นี่มันที่มาเข่าข้าข้าวป่าอยู่นั่นนี่นะครับ มันที่เข่าข้าวป่าอยู่นี่นะครับ เขาข้าวป่าอยู่นี่ เข่าข้าวป่าเสร็จ กลับมาพานนี่เขามานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาหานี่ อ่า ขึ้นมานี่เห็นป่ะนี่มันมาเข่านี่เห็นป่ะครับนี่ นี่นี่นี่ นี่ ขึ้นมาขึ้นมาปุ๊บมาเข่านี้ เข่ากล้องนี่นะครับ กล้องนี่เป็นเป็นคนตัวประเมินผลนะครับ กล้องนี่เป็นคนประเมินผลในเรื่องการชาร์จเข้าป่านะครับ การคำสั่งการอีกอย่างทั้งหลายแหละนะครับที่แบบว่าไฟโชว์ข้างหน้าคือกล้องนี่นะครับ ตัวนี้แหละเป็นโค้คือคนตัวบงการบงการว่าไฟโชว์บ่โชว์คือกล้องนี่นะครับ เนี่ยครับมันออกมาจากจากไดชาร์จวุ่นบ่แลนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมามาเข่าเข้าป่าเข่าเข้าป่าเสร็จ เขาเข้าป่าเสร็จนี่นี่เส้นนี้เขาเข้านี่ออกจากเข้าป่าเส้นนี้ เนี่ยเนี่ย อ่า เนี่ยมันออกนี้มาเข่าเข่านี้เข่านี้เสร็จ มันกะมาชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับมันสิไล่มาแบบนี้การที่ยกเลิกเข้าป่าเนี่ยเป็นอย่างที่ยุ่งยากนะครับ ยกเลิกยากครับผม มีอย่างเดียวเขาถอดปลั๊กแค่นั้นเองถอดปลั๊กแหละครับมาเช็คเบิ่งว่าไฟชาร์จปกติบ่ ถามว่าถ้าเฮาว่าเช็คว่าถ้าเกิดไฟชาร์จปกติเนี่ยเฮาบ่ต้องยานนะครับใช้งานในรถปกตินะครับ ใช้งานปกติ ขอแต่มาเบิ่งวางในเรื่องการชาร์จไฟแค่นั้นเองครับ อ่าถ้าเกิดในในระบบการชาร์จไฟ ในระบบการชาร์จไฟดีอ่ะเจ้าใส่บรถบ่มีปัญหานะครับผม ถ้าเกิดชาร์จประมาณสิบสองนิดๆไปถึงสิบสามนี่คืออันตรายคือรถเจ้าสิใส่บ่ได้โดนแบตเตอรี่มันสิเบิดเวลาเจ้าแล่นย่ำขึ้นบ่แล่นย่ำขึ้นนี่มันสิเปิดไฟเบิดบ่มันสิกินไฟอย่างหนักเลยนะครับ กินไฟอย่างหนักเลยมันก็เสียให้การชาร์จไฟบ่พอนะครับผม เอ่อรถตัวนี้มันสิมีปัญหาแบบนี้ถ้าเขามีเครื่องมือแบบนี้นะมีเครื่องมือนี่อย่างหน่อยเขาก็เช็คในเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับเขาสิแก้เขาสิรู้สึกต้องสิแก้ปัญหา อ่าอย่างหน่อยเขาสิฮู้อาการมัน <coughs> เขาสิได้แก้ปัญหาท่านเขาจังสิได้ที่ว่ามีปัญหาในเรื่องการใส่รถรุ่นนี้นะที่ผมเห็นนะมันที่มีปัญหาแบบนี้แหละ เอ่อถ้าเกิดมันมีการ การสร้างตัวเนี้ยมันก็สิไปสร้างฮอดไดชาร์จผมนะครับเนี่ยกล้องเนี่ย กล้องเนี่ยมันสิไปสร้างฮอดไดชาร์จนะครับมันการเฮ็ดงานกันแบบใดบ่รู้บ่เข้าใจนะครับ มันสิเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้ อย่างหน่อยเขามีเครื่องมือตัวนี้เขาก็ได้เช็คเบื้องต้นว่าไฟนี่ไฟเฮานี่ชาร์จปกติบ่นะครับถ้าเกิดเขาสิแก้ไขโดยที่แบบเขาสิเสียถ้าผู้ใดมีตังค์ก็ไปแก้ไขเขาศูนย์เลยครับ เท่าใดวะสองหมื่นกว่าบ่เปลี่ยนข้าวป่าเซ็ตระบบเนี่ย ที่ผมได้ยินข่าวๆมานะครับผู้ใดมีตังค์ก็ไปเฮ็ดได้เลยบ่มีปัญหาครับผมผู้ใดบ่มีตังค์เขาก็ซื้อตัวนี้มาติดรถไว้เพื่อใส่งาน ตรวจเช็ครถเฮาตรวจเช็คตรงเนี้ย เนี่ยไฟเฮานี่ชาร์จปกติบ่นะครับ ประมาณนี้ครับผมการที่แบบ i loop i loop โชว์ i i stop โชว์นะครับ นี่ในเรื่องระบบของเขาชั่วเป็นแบบนี้แหละนะครับในเรื่องระบบไฟประมาณนั้นนะครับ มันบ่ได้เกี่ยวกับเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นี่บ่ได้เกี่ยวกับจุดนี้ แต่ว่านั่นระบบไฟก็ เป็นสิ่งที่จำเป็นในกัน เพราะว่า มันต้องเอาไฟ มาจ่ายกับเครื่องยนต์ เพื่อจะให้มีการ อ่า เดินของมันอ่ะ ได้ตลอดเมื่อล่ะ อ่ะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม การแก้ไขในเรื่องระบบไฟ i loop i stop โชว์นะครับผม ในเรื่องของ Mazda Skyactiv นะครับ จบไปประมาณนี้ครับผม ถือใจยังไงก็กดยกโป้นะครับ กดติดตามสั่นกระดิ่งนำนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ